สวัสดียามเช้า วันนี้จะมาอัปเดตแปลงมะเขือเทศนะคะ ที่ทำเมื่อคืนนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ยังเหลืออยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นมะเขือเทศยังเหลือเยอะเลย ว่าเดี๋ยวจะหาแปลงขุดปลูกอีกค่ะ เหลือเยอะเลย แล้วก็ผักยังไม่ได้แยกเลยค่ะ ช่วงนี้ไม่มีเวลาไปอยู่ที่รีสอร์ท ไปเตรียมห้องลูกค้า เลยยังไม่มีเวลามาทำแปลงผัก แตงนะคะ เริ่มโต เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ที่ออกดอกเร็วไม่ใช่อะไรนะคะ พอดีไปเอายาเร่งดอก เร่งผลมาใส่ ใส่ผิดก็เลยออกดอกเร็วค่ะ นี่ เป็นลูกเล็กๆ แล้วนะคะ แตง นี่เป็นลูกเล็กๆ แล้วค่ะ ถั่วก็กำลังเลื้อยขึ้นค่ะ นี่ถั่ว ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวจะสวยมากเลย แตงน่าจะเป็นปลูกหน้าหนาวไม่ค่อยเท่าไหร่ จะไม่เหมือนปลูกหน้าร้อนกับหน้าฝน แตงจะได้ผลดีมากเลยค่ะ ถั่วนี่ปลูกได้ตลอด จะงามแบบนี้ตลอดเลยถั่ว นี่ค่ะ กำลังเลื้อยไป ถั่วกำลังงามๆ เลยค่ะ เดี๋ยว นี่จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เลื้อยไปที่เดียวกันหมดเลย เดี๋ยวมาแต่งสักนิดหนึ่ง เช้านี้ อากาศเย็นมากเลยค่ะ อากาศหนาวเลยค่ะ ยามเช้า สวนผักข้างบ้าน กำลังงาม และต้นอันนั้นก็กำลังออก อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง กำลังออกเบี้ย มีน้องหมามาเหยียบทิ้งรอยเท้าไว้ อันนี้จะเป็นต้นกะหล่ำอะไรที่เป็นหัวกลมๆ มันนะคะ ชื่อก็เรียกไม่ถูก จำชื่อไม่ได้แล้ว ตอนซื้อมา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะว่าจะขุดแปลงปลูกดอกไม้ค่ะ ซื้อดอกไม้มาแล้ว แต่ยังไม่มีเวลาขุดแปลงปลูกเลย หว่านเมล็ดเลยค่ะ อันนี้ก็จะ